สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ ชาวราศีกันย์หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนมิถุนายนปี 65 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Muay เลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ ที่เพิ่งมาใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ก็มาเริ่มหัวข้อแรก การงานค่ะ เริ่มค่ะ 10 ถ้วย 7 ดาบ Strength ราชินีถือดาบนะคะ มิกซ์ขออนุญาตนะคะ ดูความหมายนิดนึง เพราะว่าไพ่แต่ละสำรับเขียนไม่เหมือนกันเลย โอเค หมวยคิดว่าน่าจะเป็น The Hermit ใต้สำรับเป็น 5 ดาบค่ะ การงานนะคะ 10 ถ้วยเนี้ย บางท่านอาจจะทำงานกับครอบครัว และบางท่านอาจจะทำงานเพื่อครอบครัวนะคะ คุณกำลังที่จะแบกงาน แล้วก็วางแผนที่จะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานนี้แหละนะ แล้วก็นิ่งเงียบ สยบความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปัญหาตรงนั้นที่เข้ามาในเรื่องของการงานนะ คุณเป็นราชินีถือดาบ สามารถฟันได้อยู่แล้ว มองออกว่าปัญหาตรงนี้เกิดจากอะไร คุณตัดจบได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ด้วยการที่เหมือนแบบนิ่งเงียบเก็บข้อมูลเนี่ยแหละนะคะ น่ากลัว ตอนนี้หน้างานบางอย่างที่มันเหมือนแบบว่า ทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าจะเอาอย่างไรดี ประมาณนี้ มา เริ่มหัวข้อต่อมาเลย การเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างในมิถุนายนนี้นะคะ เริ่มค่ะ 1 เหรียญค่ะ 3 เหรียญ The Wheel of Fortune นะคะ เป็นเรื่องที่ดี The Hermit 6 ดาบ และใต้สำรับเป็น แปวไม่ได้เอาออกนะคะ <laughs> ไพ่แถมเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆโจ๊กเกอร์ไพ่ภาพ การ์ดหน้าปก 10ไม้เท้าค่ะ ได้สำหรับเป็น10ไม้เท้าเนอะ การเงิน หาเงินได้มาเยอะจริง ใช้เงินในเรื่องของการเลี้ยงสังสรรค์สนองนี้ตัวเองและในเรื่องของโชคชะตาที่จะต้องใช้ เช่นครอบครัว เช่นต่างๆนานา everything รอบตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณน่ะรู้สึกเหมือนแบบจำศีลเลยในเรื่องของการเงินณตรงนี้ณตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบอยากออกไปข้างหน้าไปหาอะไรที่มันดีกว่า เงินดีกว่ารายได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นไงก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้อยากเดินออกไปแล้วอะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ แบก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 แล้วมันก็ไม่พอใช้ในเรื่องของการเงิน มา หัวข้อสุดท้ายแล้ว หัวข้อของความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักเอ๋ยของคุณกันนะคะ เริ่มค่ะ ราชาถือดาบ เจ้าหญิงถือดาบค่ะ เจ้าหญิงก็มานะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าเด็ก เหมือนนพีชเนี่ยแหละนะคะ แรกเริ่ม 7ถ้วยค่ะ 5เหรียญ 8ถ้วย ใต้สำรับเป็น 4เหรียญนะคะ ขอพูดใต้สำรับก่อนมันโผล่ขึ้นมาว่าคุณไม่ไปไหนหรอกถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาแหละ แต่คุณนะยังกอดเก็บความรักตรงนี้อยู่นะคะ มาเริ่มกันเลยที่ว่าคุณเป็นราชาถือดาบ และเด็กถือดาบ <coughs> ราชาถือดาบเป็นตัวตนของคุณ ที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาในความรักและอุปสรรคปัญหาอะไรยังไงในเรื่องของความรักตรงนี้คุณมั่นคง และตัดจบได้อย่างรวดเร็ว รวบตึงเลยในเรื่องของความรัก เขาเหมือนแบบว่าถ้าคุณเริ่มที่จะมีความรักครั้งนี้คุณอยากมองเห็นปัญหา ปัญหาคืออะไร เคลียร์คัทให้มันจบเพื่อความรักของเราจะได้ไปต่อ จะได้วางแผนความรักของเราไปต่อทีละ step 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 ว่าจะต้องทำอย่างไรดี คุณมีการวางแผน นะคะ คุณมีการวางแผนในเรื่องของความรักถึงแม้ว่า ในใจลึกๆว่าคุณน่ะ อาจจะต้องช่วยเหลือคนรักความรักนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบว่าจะต้องเหมือนแบบ วางแผนที่จะให้ต่างๆนานา แต่คุณก็ทำเพราะว่าคุณยังกอดเก็บความรักตรงนี้อยู่ ยังอยากมีคนรักคนนี้อยู่ไปตลอดนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกันบ้างนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำพักเบรกก่อน เริ่มค่ะ มีการจับผิดกันได้นะคะ การจับผิดกันได้ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องมีคนอื่น อาจจะเหมือนแบบซุกเงินไว้ แอบไปซื้ออะไรไว้อย่างนี้ก็มีนะคะ Romance Romantic feeling ใช่ romantic feeling นะคะ <coughs> To love engagement ค่ะ <coughs> ขออนุญาตเพราะว่าช่วงนี้เจ็บคอบ่อยไม่ค่อยสบายนะคะ <coughs> Release your ex ค่ะ มาได้สำรับเป็นนี่ คุณมีพลังในการสร้างสรรค์ในเรื่องของความรักมาก ถึงแม้ว่าอาจจะจับผิดได้หรือโดนจับผิดได้นะคะ แต่ว่าความรักเนี่ยก็ยังเหมือนเป็น feeling ที่โรแมนติกอยู่ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ หมวยชมเชยนะคะ แล้วก็ชอบมาก แล้วก็เชื่อเถอะว่าความรักครั้งนี้เป็น true love เป็นความรักที่แท้จริงนะคะ สามารถถึงขั้นเหมือนแบบว่ามั่นหมายกันได้เลยนะคะ ลงเอยกันได้เลย ขอให้คุณลืมเรื่องที่จับผิดกันได้เนี่ยแหละ เรื่องที่บาดหมางกันได้เนี่ยแหละ ลืมเรื่องในอดีตทิ้งไปซะ No need to worry ไม่ต้องคิดมากนะคะ มีพลังงานมหาศาลในเรื่องของความรัก พลังงานบวกมันมากกว่าที่เราจะมานั่งคิดพลังลบในเรื่องของการจับผิดในการ part ที่แล้วอะลบๆมันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคำตอบของนางฟ้าจะบอกอะไรความรักของคุณกันบ้างนะคะ Romance ค่ะ คุณกันน่ะเป็นคนที่รักใครอะรักแล้วแบบ romantic feeling อะประมาณเนี้ย นะคะ No ค่ะ Reconsider Get more information Recovery ได้สำหรับเป็น Improve Health เหมือนมีทุนเลย เขาให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ Romantic Feeling เนี่ย แล้วก็ No เนี่ยค่ะ Reconsider อย่าขยี้ในเรื่องที่จับผิดกันได้นะคะ มันจะทำให้ปัจจุบันเนี่ยไม่มีความสุข หมวยเข้าใจแหละ หมวยพูดได้แหละ เคยผ่านมาก่อนแล้วแหละ แต่ว่าคนที่เจอกัน ขนาดนี้มันก็ยาก แต่มันต้องใช้เวลา และอย่าไปเอาอดีตมาทะเลาะกับปัจจุบันนะคะ แล้วก็พยายามพูดคุยกันให้มากๆ get more information เนี่ย ศึกษากันให้เยอะๆนะคะ sharing ในตอนที่อารมณ์ดีๆนะ จะได้มีการวนกลับมา recovery กันใหม่ renovate ความรักกันใหม่เนี่ยแหละ ดูแลสุขภาพจิตใจ สุขภาพความคิดร่างกาย แล้วก็คำพูดด้วยนะคะ บวกบวก in love แน่นอนจ้ะ มาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับคุณกันบ้างนะคะ <coughs> <coughs> คอมันแห้ง มา Cancer ค่ะ ราศีกรกฎ Taurus ค่ะ ราศีพฤษภ และ Aquarius ค่ะ ราศีกุม ก็มีทั้งดินแล้วก็ลมนะคะ ชาวธาตุดินมาเด่นนะคะ กรกฎพฤษภนะ มา โดยรวมทั่วไป อย่าจริงจัง ดูเป็น guideline นะคะ แล้วก็ดูเป็นแบบ general reading ดูแบบโดยรวมทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณกันบางท่านนะคะ ก็ถ้าตรงแล้วนะ ก็ดูเป็น guideline ได้ 70-80% เลยนะคะ ที่สำคัญถ้าแม่นยำจริงๆ มาทักไลน์ ID หมวยได้ค่ะ แล้วก็อย่าดูเพียงอย่างเดียวช่อง YouTube นะคะ มูเต Tarot by Muay นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะคะ กดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะ ว่ามูเต Tarot by Muay มาแล้วนะคะ หมวยมาแล้วนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณการ บ๊ายบายค่ะ